สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ 085 157 7465 085 120 3087 นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
ถ้ารู้ว่าตั๊กเป็นคนงี้ พี่ไม่เอาตั๊กมาอยู่ที่นี่หรอก
อ๋อ ทวงบุญคุณเหรอ โอเค
ก่อนทำทำไมไม่คิดทำผิดคอยขออภัยบอกฉันว่าให้ทำใจมันง่ายได้นักหรือ เห็นฉันเป็นตัวอะไร หรือฉันคล้ายโคกระบือ ไม่ถือ เรื่องที่เธอนอกใจ หนึ่งคนเธอยังไม่พอ กล้าขอจะมีอีกคน โน้มน้าวให้ยอมจำนนเป็นใครจะทนไหวยอมรับว่าเป็นเวรกรรมแล้วให้เธอทำตามใจ บอกเอาไว้ มันไม่ใช่แนวของฉัน ฉันไม่ใช่พระเอกไม่ใช่คนที่เธอหมายปองสิทธิในการครอบครองตกเป็นของคนนั้น ส่วนฉันไม่เป็นอะไร รับได้เป็นไงเป็นกันอาจจะเหงาก็เท่านั้นแต่มันไม่ถึงตาย หากเธอแยกใจเป็นสอง ไม่ต้องมาคอยสับรางตัวเธอนั้นเป็นคนกลางเลือกสักทางได้ไหม ไม่ต้องดูดำดูดีเรื่องนี้ไม่มีคนตายแค่ทำใจ กับการจากไปเท่านั้นโอ้ ฉันไม่ใช่พระเอกไม่ใช่คนที่เธอหมายปองสิ ที่ในการครอบครองตกเป็นของคนนั้น ส่วนฉันไม่เป็นอะไร รับได้เป็นไงเป็นกันอาจจะเหงาก็เท่านั้นแต่มันไม่ถึงตายอยากจะถามคำสุดท้ายใจเธอใจคนหรือเปล่า ฉันไม่ใช่พระเอกไม่ใช่คนที่เธอหมายปองสิทธิในการครอบครองตกเป็นของคนนั้น ส่วนฉันไม่เป็นอะไร รับได้เป็นไงเป็นกันอาจจะเหงาก็เท่านั้นแต่มันไม่ถึงตาย ฉันไม่ใช่พระเอกไม่ใช่คนที่เธอหมายปองสิทธิในการครอบครองตกเป็นของคนนั้น ส่วนฉันไม่เป็นอะไร รับได้เป็นไงเป็นกันอาจจะเหงาก็เท่านั้นแต่มันไม่ถึงตายอยากจะถามคำสุดท้ายใจเธอใจคนหรือเปล่า
นั่นแหละครับมิวสิกวิดีโอที่เราหยิบมาฝากชื่อเพลงฉันไม่ใช่พระเอก
ใช่คนหรือเปล่าเธอครับ
อ๋อไม่ใช่ เราไปจำ wording
<laughs> ท่อน ท่อนฮุกใช่ไหมฮะ
ชื่อเพลงอะไรนะฮะ
<laughs> ใช่คนหรือเปล่าเธอครับผม
ใช่คนหรือเปล่าเธอกับรัชตะนพรัตน์ครับหรือรุจรัชตะแล้วรู้สึกนางเอกหน้าคุ้นๆนะ
ครับ ครับ เป็นคุณน้องแนทเกษรินครับผม
โอ้นะฮะก็เป็น
<laughs>
ดาราที่มีบทบาทในมุมที่งดงามนะครับ
ก็มีมุมที่คนไทยทั้งประเทศต้องรู้จักใช่จริง
ต้องรู้จักนะฮะน้องแนทได้เป็น guest แขกรับเชิญในการเล่นหนังเรื่องนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับมิวสิกวิดีโอนี้ครับกับบทเพลงนี้ครับเชื่อว่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่จะสะท้อนมุมของลูกผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่อาจจะตัดพ้อตัวเองนิดๆนะว่า
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
ฉันไม่ใช่ตัวจริงหรือเปล่าฉันไม่ใช่พระเอกหรือเปล่า
ฉันไม่ใช่พระเอกใช่ใช่ครับผม
นะครับก็เรื่องราวความรักนั้นก็มักจะสะท้อน มุมเสียอกเสียใจมุมความหวัง มุมการต่อสู้อย่างมากมายนะครับ
ครับ
วันนี้เราสะท้อนมุมของนักร้องศิลปินนักแสดงเป็นหลายอย่างเลยทีเดียว
ก็หลายอย่างครับ <laughs>
นะฮะเป็นหลายอย่างนะฮะวันนี้เราจะสะท้อนอีกมุมหนึ่งของชีวิตของเขานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับรวมทั้งน้องๆที่ชมอยู่ก็ใช้
ครับ
วิจารณญาณในการชมสักนิดหนึ่งนะครับเพราะบางมุมนั้นอาจจะเป็นมุมที่แลดูเทาๆสักนิดหนึ่งนะครับ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ผมถามต่อนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่วันนั้นได้เข้าไปมีโอกาสฟังดูเหมือนจะโชคดีนะฮะจริงๆแล้ว
ครับ ใช่
เข้าไปอยู่ในแก๊งขบวนการนั้นนะครับซึ่งก็ฟังดูแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะลำบากที่จะหลุดออกมาจากวงโคจรนี้
ก็ บางมุมเนี่ยผมก็อย่างที่บอกใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
น้องๆที่หลุดออกจากบ้านหรือบ้านที่ไม่ค่อยที่จะแบบว่า พูดง่ายๆไม่ค่อยอบอุ่นรักเนี่ยถ้าหลุดออกไปในแวดวงแบบนี้แล้วออกยากครับออกยากเพราะว่าถูกรอบล้อมไว้ด้วยผู้ใหญ่
ครับ อืม อืม
หลายๆคนคือผู้ใหญ่คือเรานี่เองแต่งตัวดี
อืม ครับ ครับ
สะอาดดูดี
ครับ คือเหมือนว่าใช้เด็กเป็นนกต่อเป็นคนที่ทำงานให้เคลื่อนไหวให้
ครับผมทำงานให้ใช่ครับผม
แล้วก็พูดง่ายๆเราใช้เด็กในการหาสตังค์ให้เขา
ถูกต้องครับผม
นะครับซึ่งเราไม่รู้ตอนนั้น
ไม่ทราบไม่ทราบ
ไม่รู้แค่เราได้10 บาท20บาทก็ยิ่งใหญ่แล้วในยุคนั้น
ถามว่าเรารู้ไหมว่ามันไม่ใช่ของตอนนั้นไม่รู้จริงๆครับแต่พอโตมาแล้วเนี่ยพอเราผมถึงทราบว่า
อืม ครับ ครับ
ไออย่างนี้ไม่ดีจริงๆไม่ดีจริงๆเพราะว่ามันคนที่นั่งรถไฟอะครับนึกภาพออกไหมฮะ
อืม ครับ แต่ถือว่ารุจรัชตะนี่โชคดีมากนะฮะที่หลุดมาได้นะฮะ
ครับ ก็วันที่จะหลุดนี่ผมโดนทำร้าย
อ๋อ
โดนตบนะฮะกับเพื่อนอีก3 คน
อืม
คือ ผมพูดตรงๆว่าผมเริ่มรู้แล้วว่าไอ้ของสิ่งเนี้ย
อืม อืม
มันไม่ใช่ของของเราแน่ๆไม่ใช่ของพี่คนนี้แน่ๆมันรู้ด้วยตัวเองสัญชาตญาณอ่ะ
ครับ ตอนนั้นกี่ขวบฮะ
ตอนนั้นก็7 ขวบผมอยู่ในแวดวงนี้ประมาณสัก3 เดือน อยู่บนรถไฟด้วยนอนอยู่บนหัวลำโพงด้วยเนี่ย
อ๋อ ครับมีหน้าที่เป็น messenger หยิบกระเป๋าตรงนั้นไปวางตรงนี้
ครับผมหิ้ว แต่ก่อนหน้านั้นนะพอผมมารู้ว่า
นี่เด็กมากเลยฮะแล้ว
เด็กเด็ก
7 ขวบนี่ก็คือบางคนนี่ยัง งอแงอยู่ด้วยซ้ำนะครับแต่รัชตะนี่ก็คือคนเป็นคนที่ลุยแล้วก็สนุกสนานในตอนนั้นตามวัยตามภาษาเด็ก
ใช่ครับผม ไม่ทราบว่า
มันคืออะไรด้วยซ้ำ
มันคืออะไรแต่ว่าได้เงิน แล้วก็เอาให้แม่
อืม ครับ
ได้เงินเอาให้แม่ได้เงินเอาให้พี่สาวซื้อขนมซื้อข้าว
ละ ครับ อืม
แล้วก็ พอที่ผมก็สาเหตุที่ผมออกไปเนี่ยเพราะว่าวิวัฒนาการในการทำเรื่องไม่ดีเนี่ยครับขอบอกได้เลยใช้คำว่าทำเรื่องไม่ดีเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือเป็นมิจฉาชีพเนี่ย
อืม
มันเริ่มกำลังจะก่อตัวโดยที่เราเองเนี่ยรู้สึกได้เลย
ครับ จากวันนั้นถึงวันนี้7 ปีก็ไม่เป็นไรฮะหมดอายุความแล้ว
ก็ ก็คือ เขาสอนให้เราใช้ใบมีดโกน
อ๋อกรีดกระเป๋า
กรีดกระเป๋า
จะถ่ายทอดสักนิดได้ไหมฮะ
ยินดี
คุณผู้ชมครับใช้
ยินดีครับ
วิจารณญาณนะเดี๋ยวทีมงานเราขึ้นไว้สักนิดหนึ่งนะใช้
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผม
วิจารณญาณในการชมนะครับว่า
ใช่ครับผมเพราะว่า
เราจะถ่ายทอดเพื่อให้คุณนั้นได้ระวังตัวครับว่าเอ๊ะทำไมเราไม่รู้ตัวเรียบร้อยซะแล้ว
ครับผม ใช่ครับผม
นี่พี่โดนหรือยังเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ตอนนี้กระเป๋าพี่อยู่กับผม คือ
ยังไงฮะเขาทำยังไงฮะบางทีมันไม่รู้ตัวจริงๆบางทีเนี่ยเราแบบป้องกันไว้หมดแล้วแต่ก็พลาดจน
แนะนำให้เอากระเป๋าเนี่ยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพสตรีหรือว่า
อืม
ไม่ว่าผู้ชายโดนได้หมด
เหรอฮะ
โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่โดยเฉพาะเด็ก
อืม
ผู้หญิง
ครับ
แล้วก็คนชรา
ครับ
เขาจะเน้นเหยื่อเน้นเหยื่อที่นี่ที่ควรที่จะเขาจะเลือกเขาจะบอกว่าเนี่ย คนคนนี้ควรที่จะ
อืม
เดินเข้าไปแท็กก็คือว่าเราจะมีคนถึง3คนขออนุญาตครับ
อืม ครับ
คนแรกคือคนเดินเข้าไปช
อืม
นดูกระแทกดูว่า
ครับ ครับ
เหยื่อมีปฏิกิริยาหรือไม่
ครับ
ถ้าไม่มีปฏิกิริยาเนี่ย ก็เดินชนอยู่อย่างนั้น
อืม
แล้วก็เดินตามเหมือนสิงโต
อ๋อ
วิธีการล่าเหยื่อเหมือนกันคือเลือกเหยื่อที่บาดเจ็บ
อืม
เลือกเหยื่อที่มีการตอบโต้น้อย ขอโทษนะครับ
ครับ
ผมฝึกงาน ครั้งแรกเห็นการทำอย่างนี้ครั้งแรก
อืม ครับ
ด้วยย่ามพระครับ มีรุ่นพี่ผมอายุประมาณสัก11
อ๋อ
12ที่จะดูกล้านๆหน่อยเขาก็จะโชว์ว่าเอ้ยไอ้น้องเขาใช้นิ้วทิ่มเหมือนเดิมครับนิ้วทิ่ม
อืม ไปที่พุงเราบริเวณแถวนี้
ดูนะ
ครับ <coughs> อืม
ดูนะ กรีดย่ามพระจริงๆนะครับ มันทำให้ ผมรู้ว่าอ้าวคนที่โกนหัวเนี่ยแล้วใส่ผ้าเหลืองเนี่ยมันซึ่งยายกับแม่หรือตระกูลผมก็คือถึงเรา
ครับ
เป็นคนพุทธอ่ะ
อืม
พอเห็นพระนี่คือการกราบไหว้แต่นี่คือการ
<coughs> ครับ โจรกรรมของเรา
กรีดย่ามผมไม่ได้ทำเองนะมีรุ่นพี่
ก็คือพูดง่ายๆโดยสรุปแล้วมีทีมงาน3คน
ใช่
นะฮะอันดับแรกคือสังเกตเป้าหมายเหยื่อก่อน
ถูกต้องครับ
ว่าเหยื่อคนนี้น่าจะมีสตางค์ว่างั้นเถอะดูลักษณะแล้วก็ใช้คนเข้าไปแท็ก
ใช่ ใช่
จนทีแรกด้วยฝั่งตรงข้ามอาจจะโดนนิดหน่อยไม่เป็นไรเขาไม่สนใจ
ใช่ ใช่
ก็ไปกระแทกอีกทีนี้ผมมั่นใจว่าเหยื่อคนนี้เนี่ย
ใช่ครับผม ไม่มีปฏิกิริยาต่อไม่มีการระวังตัว
ไม่มีปฏิกิริยาแล้วเราทำงานยังไงต่อฮะ
ก็คือมีทีมที่สองคือคนที่ใช้มีดโกนกรี
อืม
ดไปที่ย่ามพระนะครับ
ครับ
กรีดที่ย่ามพระแล้วก็ใช้มือเนี่ยล้วงสมัยก่อนพระจะไม่มีกระเป๋าสตางค์จะใช้ห่อผ้าเช็ดหน้า
อืม
พอกรีดเสร็จแล้วก็เดินประคองไว้ใช้มือประคองไปเรื่อยๆคือพระเดินใช่ไหมครับจะถือย่ามก็เดินท่านก็สำรวมอยู่แล้วก็ไม่ได้
อืม ครับเดินนิ่งๆ
อะไร เดินนิ่งๆก็เหมือนกลายเป็นว่าใช้เราเนี่ย
ครับ
ไปเป็นลูกศิษย์พระแต่
คือภาพมันออกเหมือนกับว่าเราเป็นลูกศิษย์พระ
ลูกศิษย์พระใช่แล้วก็เรา
อ๋อเหมือนเด็กวัดอะไรเงี้ยซึ่งก็คนมองมาก็จะไม่สังเกตไม่ผิดสังเกตไม่ผิดสังเกตอ๋อ
กรีด ไม่สังเกตถูกครับแต่กรีดพอกรีดเสร็จแล้วปุ๊บผมเป็นคนที่สามที่จะเข้าไปแล้วรับของ
ครับ อ๋อ
พอ ด้วยการรับของที่กรีดมาจากย่ามพระส่งด้านหลังมาให้ผมก็คือไม้ที่สามเหมือนการวิ่งผลัด
อืม อ๋อ
ก็คือแย่งกันเร็วครับ
ครับ
แข่งกันเร็ว
อืมครับ
ก็หยิบของมาปุ๊บให้หักมุมทันที
ครับ
พอหยิบของได้ปั๊บเนี่ยให้กับหลังหันแล้วเดินตรงไปที่เขาเดินตรงไปที่คุณพี่คนนี้
อืม ครับ
ซึ่งสะอาดสะอ้านมากดูดีมากแบบขาวดูดีพูดง่ายๆว่าแบบไม่ใช่ไม่เชื่อคนคนนี้เป็นคนไม่ดีอ่ะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
พอเขารับของเสร็จแล้วปุ๊บก็เราก็จะไปเจอที่หัวลำโพงอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ก็คือจะมี character ของแต่ละคนตัวละครแต่ละคน
ใช่ครับผม
ว่าบทบาทจะต้องรับบทบาทนี้อีกคนเดินแท็กอีกคนหนึ่งเข้าไปกรีดอีกคนหนึ่งรับสตางค์อีกคน
ใช่ครับผม ใช่
รับไม้ต่อเนื่อง
ใช่ครับผม
ซึ่งจะเป็นคนลักษณะดูดีหน่อยอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ใช่ครับผม
อ๋อนี่คือเรื่องราว
ครับผมแล้วที่ผมรู้สึกว่าผมต้องออกแล้วต้องออกแล้วคือว่าพอผมเห็นปุ๊บผมก็มาเล่าให้แม่ฟัง
ครับ ครับ
แม่ก็บอกอย่านะลูกถ้าเป็นอย่างเงี้ยนี่ก็ต้องยอมรับว่าผมโชคดีตรงที่ว่าผมได้แยกทางพ่อแม่แยกทางกันแล้วผมเลือกมาไม่ได้บอกว่าพ่อไม่ดีนะ
อืม ครับ เลือกฝั่งแม่
เลือกฝั่งแม่เพราะว่า
ด้วยความที่เราเป็นลูกชายด้วย
ใช่ใช่
ต้องปกป้องแม่แล้วก็มีพี่สาวอีกคนหนึ่ง
ก็ตอนนั้น ใช่ครับผม
ครับ
ก็คือพอมาเล่าให้แม่ฟังแม่บอกว่าอย่า
อืม
คำว่าอย่าของแม่ท่านผู้ฟังและท่านแฟน
ผู้ชมอืม
รายการท่านผู้ชมครับ
ครับ
คำว่าอย่าของแม่เนี่ย ได้โปรดเถอะครับถ้าคุณได้ยินคำว่าอย่า
อืม
จากปากแม่
ครับ
คุณหย่าจริงๆนะ
อืม
แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น
ครับเหมือนอะไรเหมือนซีอุยเหมือนตีใหญ่อะไรเงี้ยไหม
ดิ ใช่ครับผม
บอกอย่านะ
อย่านะ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน
ไม่เอาไม่ยอมหย่าถ้าไม่ยอมหย่าก็คือชีวิตอับปาง
อย่างนี้เป็นต้น อ๋อสังเกตดูนะฮะถ้าเราสังเกตดูแล้วก็ชีวิตก็จะกลายเป็นคนล้มเหลวไปเลย
สังเกตดูได้สังเกตดูได้ ใช่ครับผม
และวันนั้นเราเชื่อคำที่แม่พูด
อย่าครับ
ครับ
กว่าจะออกได้เนี่ยเขาเดินตามผมแล้วถามว่าเอ้ย
อืม
ใช้คำพูดแบบว่าหยาบๆเอ้ย
ครับ
ทำไมวะ
อะไรเงี้ยทำไมเองนึงไม่เลิกอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนี้ นั่นนี่ เอ็งทำไมไม่เอ้ยกินข้าวยังอ๋อผมกินแล้วกินไหนวะไหนแบบ
อืม
เรียกผมไปหลังโบกี้รถไฟซึ่งมันเป็นโบกี้ที่แบบว่าเขากำลังทำความสะอาดกันอยู่
อืม
เรียกผมขึ้นไป
ตบเลย
ตบ
อ๋อตอนนั้นเราตัวกระเปียก
ตบ ใช่ครับ
ประมาณ7-8 ขวบ
ครั้งแรกที่โดนตบผมมีความรู้สึกว่า มันเหมือนเราวิ่งชนประตูหรือเราโดนเตะฟุตบอลจากสนามฟุตบอลมาใส่หัวมันมึนมันบอกไม่ถูก
อืม เต็มเต็ม หลังจากที่เราโดนแล้วนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้น่าสนใจมาก
ครับ
เราหลุดมาจากตรงนั้นได้ยังไง
พาแม่หนีครับ
ขนาดนั้นเลยนะ
ขนาดนั้นครับผม
อ๋อที่เราเห็นในหนังในการ์ตูนอะไรพวกนี้นี่คือเรื่องจริง
ก็ มีจริงครับคือ
อืม
ยกตัวอย่างหนังเรื่องเด็กเสเพลถ้าคุณแฟนๆรายการได้เคยดูก็คือเป็นอย่างนั้นจริงๆจะมีแก๊งกวนและมีคนคุมจะมีหัวหน้าแก๊งโซนนี้โซนนี้โซนนั้น
ครับ อืม อ๋อ อืม ครับครับ
ความสำคัญยากง่ายก็แยกไป
ครับอืม
2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนผมหลุดออกมาด้วยการพาแม่หนีเลย
อืม หนีจากตรงนั้น
หนีจากตรงนั้นครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของรุจรัชตะนพรัตน์นะฮะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะทีมงานเราสนุกสนานนะครับก็ที่ขออนุญาตหยิบมุมนี้นะครับชีวิตของเขาในวัยเด็กนะถึงแม้ว่าจะกำพร้าพ่อแม่แยกทางกันนะฮะอาจจะมีหลงผิดไปบ้างแต่นั่นก็คือการต่อสู้เพื่อเขาเรียกฮะปากกัดตีนถีบนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตของตัวเองยังไม่พอครับยังต้องเลี้ยงชีวิตของคุณแม่ด้วยแล้วก็รวมทั้งพี่สาวนะซึ่งตอนนั้นถือว่าเด็กมากพี่สาวนี่ห่างกันกี่ปีฮะ
ครับ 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 ห่างกัน2 ปีครับผม
นะก็ยังเด็กทั้งคู่นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมนำมาสะท้อนเนี่ยกับหนุ่มคนนี้ที่สู้ชีวิตนะครับเขาจะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะเขาจะถ่ายทอดมาเป็นบทเพลงเดี๋ยวช่วงเบรกหน้าเนี่ยยังเหลืออีกสักนิดหนึ่งครับในช่วงที่เขาเดินทางไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะฮะคนนี้เดินทางไปอยู่เยอรมัน
ครับผม <laughs> ครับ ใช่ครับผม
นะไปอยู่เยอรมันไปอยู่ยุโรปนะฮะแล้วก็อีกหลายๆประเทศที่เขาเดินทางไป
ครับ
ทำหน้าที่ทำงานทุกสารพัดเลย
สารพัดทุกอย่าง
สารพัดทุกอย่าง แล้วก็รวมถึงการเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงครับกับเขาครับ เดี๋ยวเรามีบทเพลง
ใช่ครับผม
นะฮะเดี๋ยวเรามีบทเพลงที่ รัชตะจะมอบให้นะครับ
ครับผม
หมายชื่อเหมือนพี่นะ
<laughs> ครับผม เคยอ่อนแอยอมแพ้ไม่สู้เลยสักอย่างหมดหนทาง รักษาเยียวยา ถูกทอดทิ้งเอาไว้ จนหัวใจด้านชามันไร้ค่า ในสายตาใครๆจนมีเธอเข้ามา เธอคอยห่วงใย คอยดูแลใส่ใจ ทุกๆวัน เธอทำดีกับฉัน ไม่เคยคิดเหมือนกันว่ายังจะมีคนที่รักฉัน อยู่ในกำมือเธอ ยอมให้เธอทุกอย่าง จะบีบก็ตายคลายก็รอด รักจริงรักด้วยใจ อย่ารักเพียงอยากลองเธอเป็นเจ้าของหัวใจของฉันทั้งใจ อยู่ในกำมือเธอ โอ้โห อยู่ในกำมือเธออยู่อย่างนั้น จนมีเธอเข้ามา เธอคอยห่วงใย คอยดูแลใส่ใจ ทุกๆวัน เธอทำดีกับฉัน ไม่เคยคิดเหมือนกัน ว่ายังจะมีคนที่รักฉัน อยู่ในกำมือเธอ ยอมให้เธอทุกอย่าง จะบีบก็ตายคลายก็
รอด รักจริงรักด้วยใจ อย่ารักเพียงอยากลองเธอเป็นเจ้าของหัวใจของฉันทั้งใจ อยู่ในกำมือเธอ ยอมให้เธอทุกอย่าง จะบีบก็ตายใครก็รอด รักจริงรักด้วยใจ อย่ารักเพียงอยากลองเธอเป็นเจ้าของหัวใจของฉันทั้งใจ